นายปีศาจอย่าจูบฉันนะ ตอนที่22เซียวเซียว พ่อยังชอบให้แกเรียกว่าพ่อ พ่อรู้ว่าแต่ก่อน พ่อมันไม่ดี ทำร้ายพวกแก หลังจากที่พวกแกหนีออกมา พ่อรู้ตัวแล้วว่าพ่อผิด เซียวเซียว พ่อเรากลับไปเป็นครอบครัวกันอีกครั้งได้ไหม พ่อจะเป็นคนดี ดูแลทุกคนเอง พยักหน้า ค่ะ ไม่รู้ว่าพ่อจะกลับตัวได้จริงๆไหม แต่ฉันเห็นใบหน้าของแม่ ฉันก็เลยตอบตกลง ที่จะเริ่มต้นชีวิตด้วยกันใหม่ หนูไปรับโทรศัพท์ก่อน คุยกันไปก่อนนะคะ หวานว่าไง วันนี้ตอนทำงาน ฉันได้รับมอบหมายให้ไปเป็นเลขาใครแล้วนะ จริงเหรอ ใครอะ เธอได้เป็นเจ้านายใครเหรอ เธอได้ใครเป็นเจ้านาย พรุ่งนี้เดี๋ยวบอกนะจ๊ะ บาย ร้ายจริงๆ มาทำให้อยาก แล้วก็จากไป เชอะ พรุ่งนี้ไม่ต้องไปบริษัท ไปงานเลี้ยงกับฉัน ที่กัน ที่จินฮวง 6 โมง หนานจิงเฟิง งานเลี้ยง นายปีศาจนั่นล่ะ เชียวเชียว หวานมานี่ได้ไง เธอคิดว่าไง คงไม่ใช่ เธอได้บอดเป็นหนานจิงเฟิงใช่ไหม อืม เขาอยู่ทางโน้น พวกเราไปหาเขากันเถอะ โอ๊ะ เป็นไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วง หนาน คนนี้คือ เลขาของฉัน อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเลขา ฉันก็ตกใจว่าท่านประธานหนานทำไมจะรสนิยมต่ำจัง เธอหมายความว่ายังไง ช่างเถอะ เรื่องงานพวกเราคุยกันโอเคแล้ว เราไปเต้นรำกันเถอะ ขอโทษด้วย วันนี้ฉันมีคู่แล้ว จับ เด็กน้อยมาเล่นกับฉัน ฮะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเนาะ ยังไงก็รักทุกคนเสมอนะคะ บ๊ายบาย